สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้คุณตาวิถีไทยกับพาท่านผู้ชมมาชมไม้มงคลอีกแล้วเนาะครับเนาะตอนแรงๆมื้อนี้ฝนฟ้าก็ครึ้มเออสิตก คือสิตกแห้งอยู่ดอกเออ นี่คือสมาชิกใหม่ครับท่านผู้ชม ว่าน กวักพระพุทธเจ้าหลวงหืมปาทิโทท่านผู้ชมเบิ่งโน่นนี่ ได้มาใหม่ได้มาใหม่ กับยายต่อมยายต่อมลุงแมนเพิ่นว่าต้นไม้อันนี้นี่เป็นต้นไม้เกี่ยวกับพระพุทธเจ้านะเออแล้วก็เป็นต้นไม้เกี่ยวกับวันพ่ออืมคนที่อ่าเป็นพ่อนี่ อ่าเกิดวันพ่อหรือวันหยังนี่สิปลูกต้นอันนี้นะต้นอันนี้เออโหยายต่อม อันนี้ระเบอ เออกวักพระพุทธเจ้าหลวงเออแม่นบอกแล้วว่าดอกมันสิเป็นสีขาวนะสีขาวงามเออสีขาวงามนี่นี่เป็นหัวเป็นหัว นี่เนี่ย เราแบ่งมาให้ปลูกนะแบ่งมาให้ปลูกกวักพระพุทธเจ้าหลวงวิธีไทยเข้าไป search เบิ่งในเน็ตแล้วนะเบิ่งใบนี่แม่นของแท้ของแท้นะ เป็นของแท้เลยอืมคุณตาวิถีไทยก็โอ้อยู่ใส่เนาะไปเอาอยู่ใส่เนาะเออมาเห็นเฮือนลาวลายกอขนาดครับ สองสามกระถางเออเราว่าบ่เป็นหยัง แบ่งให้ตะปานเอาไปปลูกเราว่าเออบ่เอาฮอดเงินบ่เอาฮอดเงิน <laughs> ขอบคุณมากนะยายต่อมยายต่อมเออเดี๋ยวอันนี้อันนี้ อันนี้เด้เพิ่นว่ามีมีอยู่บ่อยู่เฮือนยังบ่มีอันนี้เออแม่นหยังล่ะโอ้มันจะคือสับปะรดสีผมว่ามันต้องเป็นสับปะรดสีแน่นอนแต่ว่า สับปะรดสีนี่สิมีหลายสีสันนะมีความงามแตกต่างกันออกไปนี่อันนี้เราก็เอาให้สองกอนะสองต้นอืม ตัวนี้เด้ตัวนี้เด้เออตัวนี้เด้ ตัวนี้ตัวที่สามปา มันอยากคือภูฉลุเนาะท่านผู้ชมเนาะ บ่หรือว่าแม่นหยังเกาะไอ้ที่กระเจ้ากำลังไอ้ฮิตฮิตกันนะนะใบสีอยากด่างๆแล้วก็ใบที่แบบเป็นซอยๆนะเออใบซอยๆนะเออแต่ว่ามันของเขานี่ที่มีราคาแพงนี่มันเป็นใบใหญ่มันเป็นใบใหญ่ แต่อันนี้บ่แน่ใจว่ามันเป็นใบใหญ่หรือเปล่าเนาะเอออันนี้ก็ได้มานำกันสาม สามต้นเนาะสมาชิกใหม่มื้อนี้เออเดี๋ยวสิสิลงมือปลูกมื้อนี้เป็นวันพุธ อืมบางคนบอกว่าเวลาปลูกว่านปลูกอะไรนี่วิถีไทย ต้องปลูกวันอังคารไม่ใช่เหรอคนว่า <laughs> ก็บ่เป็นหยังเนาะ วิถีไทยบ่ถือมือบ่ถือเว้นขอจะได้มานะขอจะได้มาก็เอามาปลูกเลยนะและก็บ่มีเวทมนต์คาถาหยังนะบ่ได้บ่ได้บริกรรมคาถาหยังขอแต่ว่าเฮามีใจใส่เนาะมีใจใส่ หักแพงอยากปลูกอยากปลูกได้มายามใดก็ปลูกยามนั้นนะบ่รอท่าบ่รอเวลาบ่รอเวลาเพื่อไปฮอดวันอังคารหน้านี้อันนี้ตายพอดีนะพอดีเหงาพอดีนะเหงา <laughs> เออเดี๋ยวอันดับแรกสิเอาตัวนี้ก่อนเนาะเอาตัวพี่ใหญ่นี่ก่อนนี่นี่เอาตัวที่มีคุณค่าราคาแพงๆนี่จักน้อยเนาะท่านผู้ชมเนาะอืมจริงๆก็แพงเบิดคู่อันนะมีคุณค่ามีราคาเบิดสุอย่างเออ นี่ดินนี่ก็เอาดินมาจากอ่าผักตบชวาที่มันมากับหนองหานนะมันสีล้วนซุยเห็นหมอนี่บีบสีล้วนซุยนะล้วนซุยอืม และก็เป็นปุ๋ยที่อ่าเฮาสิเรียกว่าเป็นปุ๋ยแต่ว่ามันเป็นรากผักตบวัชพืช ที่มันลอยมาตามน้ำ และก็มันมาค้างโคกว่าง่ายๆไปค้างอยู่ในดินอืมจริงๆนี่เวลาปลูกนี่ อ่าคนที่เขากำลังนิยมนี่เขาสิปลูกเอาหัวขึ้นแบบนี้ได้โชว์หัว หรือว่าสิโชว์หัวบ่ท่านผู้ชม มีข้อแนะนำอยู่บ่ แต่ถ้าเขาโชว์หัวนี่เขาสิออกฮากอยู่บ่ สิออกฮากอยู่บ่เนาะเออเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิโชว์หัวลองเบิ่งเนาะถ้าโชว์หัวนี่เขาต้องหาแนวมาค้ำได้ เพราะว่าใบของเรามันใหญ่ใบใหญ่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวลองเบิ่งลองเบิ่งท่านผู้ชม เออลองเบิ่งลองเบิ่งเนาะลองเบิ่ง กำลังฮิตนะกำลังฮิตที่ว่าโชว์หัวนี่เออปลูกโชว์เอาหัวขึ้นจักน้อยจักน้อย ก็บ่แม่นอย่างเอาขึ้นมาหลายดอกนะ เอาบ่แม่นอย่างหลายบ่แม่นอย่างหลายเอาออกเอาออกเอาให้หากเขาอยู่อยู่ในใต้เนาะท่านผู้ชมเนาะ เบิ่งนู้นนี่มีมีฮอดเปลือกหอยเพราะว่าของแท้ที่เอามาจากหนองหานเฮานะหนองหานของแท้ เออของแท้ บ่เป็นหยังเดียววิธีไทยสิอันนี้นี่เนาะเออ เอาบาดนี้ บ่มีคาถาบ่มีหยังแต่เฮาก็สิปลูกว่าเอาร่ำรวยร่ำรวยอ่าเมตตามหานิยมเมตตามหามงคลหืมปลูกว่านอัน อันพุทธเจ้าหลวงนี่ต้องมีบ่บ่ได้มีคาถากะเฮาก็อธิษฐานเอาว่าเออขอให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวย เออ ให้อยู่รอดปลอดภัยเนาะเออตาให้มั่งให้มีผู้แล้วเพิ่นอธิษฐานอยู่ในใจเพิ่น <laughs> คุณตาวิถีไทยเอ้ย <laughs> เอเอเอ เอาให้ค้ำให้คูณผู้นำบังหอยเชอรี่เอาใส่เข้าไปน้ำกันเป็นปุ๋ยเนาะท่านผู้ชม เป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ยเออ เอาเอาหัวขึ้นมาจักน้อยว่าโบโชว์หัวก็เอาโชว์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  โชว์จักน้อยโชว์จักน้อยอืมโชว์จักน้อย โชว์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  เออกำลังเดินได้โชว์หัวกูมือนี่อืมเอาหัวขึ้นมาปลูกข้างนอกข้างเทิงนี่เออกำลังฮิตกำลังฮิต อืมกำลังฮิตกำลังฮิต เดี๋ยวเขาต้องหาแนวมาค้ำเนาะท่านผู้ชมเนาะให้รากของเรานี่ยึดกับอันนี้สะก่อนนะ อ่าเอาเอาเอาโชว์หัวจักน้อยโชว์หัวจักน้อย กำลังเดินกำลังเดินอืม กำลังเดินกำลังเดินไอโชว์หัวนี่ อ่าเดี๋ยวต้องหาอย่างเอาไม้มาค้ำจักหน่อยเนาะเออ เพื่อให้เราพยุงโตได้สะก่อน นะให้เราพยุงโตได้แล้วก็จังค่อยอันนั้นเออ โอ้วิธีไทยเป็นว่าเวลาเขาปลูกอันไม่ยังก็ปลูกพวกไอ้ไอ้บักพร้าวไม่ยังนี่เอาหัวขึ้นได้ท่านผู้ชมเอ้ยเอาหัวขึ้นเอออันนี้กับแพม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 เนาะโผล่โผล่จักน้อยโผล่โผล่จักน้อยเออโผล่โผล่จักน้อย โผล่โผล่จักน้อยอืมปาทิโถเอา คำคูณคำคูณโซกมานโซกมานเด้อร่ำรวยเฮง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 นะ เฮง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 เออ เอาตัวนี้ตัวต่อไปบ่นี่ตัวต่อไป โอ้อยากเอียงอยากเอียงบอกท่านผู้ชม อยากเอียงบอก ต้องหาแนวมาค้ำให้เราได้นี่ ท่านผู้ชมเอ้ย ต้องหาแนวมาค้ำเดี๋ยวเดี๋ยวปลูกตัวอื่นซะก่อนเนาะเออ ปลูกซะก่อน เดี๋ยวสิหาแนวมาค้ำ อืมเดี๋ยวสิหาแนวมาค้ำให้เด้อ ท่าหมู่ท่าหมู่จักน้อยก่อนเออ ท่าหมู่จักน้อยก่อนท่าหมู่จักน้อยก่อนอืม เอายับไปไว้ทางกุ้นก่อนจักน้อยเออ ตัวต่อไป ตัวนี้ตัวนี้ เอาตัวนี้เลยเนาะตัวนี้มาคู่มาแพ็คคู่นะ มาแพ็คคู่ปาทิโทเขาว่าเป็นไม้เลื้อยได้ตัวนี้ฮะ เลื้อยขึ้นไปเลื้อยนะเออ เอาใดๆกับปลูกใส่กระถางไว้ก่อนเนาะให้เขาแตก แตกง่าแตกอย่างแล้วเขาจังค่อยหาหาหา หาไม้ให้เขาเลื้อยขึ้นไปเป็นค้ำเป็นไม้ค้ำนะเป็นไม้ค้ำปลูกปลูกไว้ก่อนอืม ปลูกไว้ก่อน ตัวนี้ก็ ถือว่าจัดอยู่ใน ลำดับความนิยมอยู่นะอยู่ในความนิยมอืมอยู่ในความนิยมคือกันท่านผู้ชม ถือว่าใช้ได้ตัวนี้ใช้ได้จัดให้สวยๆแน่จักหน่อยเนาะ อ่าสวยๆสวยๆเอาใบออกเอาใบออก เอาใบออกนะเอา ร่ำรวยร่ำรวยค้ำคูณค้ำคูณร่ำรวยร่ำรวยค้ำคูณค้ำคูณ ร่ำรวยร่ำรวยค้ำคูณค้ำคูณ เออ ใครเห็นใครรักใครเห็นใครหลงใครเห็นใครก็อยาก ช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชู อืม ใครเห็นใครชอบใครเห็นใครรักใครเห็นใครหลงคุณนะป่านนั้นเพิ่นว่าบ่มีคาถาคุณตาวิถีไทยอันนี้โมเมนต์คาถาเนี่ย เป็นความรู้สึกนึกคิดอืม อยากอธิษฐานหยังกะให้ให้มี เนาะให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยเออให้หลั่งไหลเงินทองมาเออ ให้หลั่งมาเทมาไหลมาเทมา เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานพูดนะ เพิ่นอธิษฐานก็ดีเนาะท่านผู้ชมเอาเสร็จเรียบร้อยตัวนี้ เอาฝากไว้นี้ก่อนเนาะ ตัวที่สาม ตัวที่สามนี่ เป็นอันนั้นได้ท่านผู้ชมเอ้ย เออถ้าหากว่าเดาบ่ผิดเขาก็คือ สับปะรดสีเนาะแม่นบอกท่านผู้ชม เออ สับปะรดสี งามได้สับปะรดสีเวลาที่เขาออกกอใหญ่ๆนี่เออมันงามมันงาม งามงามงาม คุณมีมีอ่าท่านผู้ชมถามว่าคุณตาวิถีไทย สับปะรดสีนี่เป็นไม้มงคลไหมเป็นนะเป็นไม้มงคล เพราะว่าเขามีความงามเขามีความงามสิแยกกอบ่หรือเอาอันเดียวท่านผู้ชม เอาแยกกอเนาะแยกกอดีกว่าเออ เอาขึ้นต้นนึงเลยบอกหรือใส่เป็นคู่เอาแพ็คคู่แพ็คคู่แพ็คคู่ เอาลองแพ็คคู่ลองเบิ่งนะแพ็คคู่แพ็คคู่ เออแพ็คคู่เอา ร่ำรวยร่ำรวยเศรษฐีเศรษฐี มั่งมีมั่งมีสีสุขมั่งมีสีสุขเอา เงินไหลมาเงินไหลนองทองไหลมา อ้าวร่ำรวยร่ำรวย อืมมั่งมีสีสุขมั่งมีสีสุขป่านนั้นเพิ่นเพราะว่าบ่มีคาถาคุณตาวิถีไทย <laughs> เออโอ้ อ่าพี่น้องชาวพุทธนี่เพิ่นถ้าคนที่กับเจ้ามีคาถาเนาะเขาก็สีท่องนะโม อ่า นะโมพุทธายะนะโมสามจบแล้วก็ปูกนะอันนี้เป็นความเชื่อของไผ่ของมันเนาะ คุณตาวิถีไทยเฮาบ่มีคาถาตัวนั้นเฮากะ อธิษฐานในใจนะขอให้มั่งให้มีให้ร่ำให้รวย ให้มีโชคให้มีวาสนานะเอาเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานอืม ปาทิโทคุณตาวิถีไทยเออ อันนี้คือคักแท้ตัวนี้แหละ เออ กวักพระพุทธเจ้าหลวงนี่แหละคักขนาดท่านผู้ชมเอ้ยเออ ตามหามานาน บางคนนี่เอามารีวิวนี่ โอ้เออ มีแต่คนอยากได้อยากได้นะ คุณตาวิถีไทย อยากได้กวักพระพุทธเจ้าหลวงนี่ อ่าติดต่อซื้อที่ไหนล่ะว่าโอ้มีคนอยากได้เขาก็เห็นใจขนาดนะบางคนนี่อยากปลูกต้นไม้มีเบิดแหละเหลือแต่อันเดียวอันนี้นะเหลือแต่กวักพระพุทธเจ้าหลวงนี่อยากได้ตัวนี้อยากได้อยากได้นะ เดี๋ยว ถ้าให้วิถีไทยนะ อ่าให้วิถีไทย อ่า อันนั้นก่อนนะ ให้มีไอ้จำนวนหลายๆก้อนนะให้มีจำนวนหลายๆก้อนเดี๋ยวสิเอามาขยายพันธุ์นะ ขยายพันธุ์อืม แล้วก็ แบ่งแบ่งขายเนาะแบ่งขายอ่าให้สำหรับผู้ที่อยากเลี้ยงอยากเอาไปปลูกเอาไปเป็นหยังนะบางคนโห อยากได้ปลูกเป็นสิริมงคลว่าบางคนเพราะว่าเป็นต้นไม้เกี่ยวกับวันพ่อนะเทิดทูนพ่อ อืมเทิดทูนพ่อนะเป็นต้นไม้ที่เทิดทูนพ่อเอ่อให้ความเคารพนับถือคนที่เป็นพ่อนะอืม เอาหดน้ำหดน้ำจักหน่อยเนาะท่านผู้ชม ธรรมดาแล้วเวลาปลูกนี่ต้องหดน้ำได้อ่า ต้องหดน้ำ เอายับเข้ามา อันนี้ยับเข้ามายับเข้ามา เออสามสหาย มื้อนี้สมาชิกใหม่ของเรา นะ ยินดีต้อนรับคุณว่าคุณตาวิถีไทย ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่นะ ที่เข้ามาอยู่ในบ้านของคุณตาวิถีไทยอืม นี่เอายับเข้ามาให้เห็นน้ำกันนะให้เห็นน้ำกัน ป้าคุณตาวิถีไทย เออ ถือว่าเป็นคนโชคดีนะที่ได้ต้นไม้สวยๆมาปลูกบางคนโหแม่นแม่นแม่นยอมรับอยู่ท่านผู้ชมเออบ่รู้ว่าเป็นน้ำต้นวงต้นว่านเฮาที่ปลูกไว้นี่กำลังผลิดอกออกใบ แล้วเขาบอกว่าคนที่กำลังปลูกต้นไม้ผลิดอกออกใบนี่นะเออก็สิเป็นคนที่มีวาสนาเออมีคนอยากคอยอุปถัมภ์ค้ำชูคอยให้ความช่วยเหลือนะโอ้คุณตาวิถีไทยเออ เออเจ้านั้นหยังขายของบอกขายต้นไม้เออมามาสิสนับสนุนอืม ขายจุลินทรีย์บอกเออเดี๋ยวสิมาซื้อเด้อสิสนับสนุนเด้อนะเห็นบอกเป็นจังสั้นได้เออเจ้าเฮ็ดหยัง มีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูอันนี้โบราณเพิ่นว่าต้นไม้มงคลกำลังสิออกดอก ออก ออกอันนี้ก็กำลังสิออกใบนะกำลังจะมีสมาชิกใหม่อืมนี่เอาหัวโชว์จักหน่อยเนาะท่านผู้ชมเนาะตามสมัยตามสมัยนะตามสมัย โชว์หัวนิดหน่อยอื มเดี๋ยวนี้พอกระเจ้าป่งใหม่แล้วค่อยไปแต่งไปแต่งให้สวยๆงามๆวันนี้คุณตาวิถีไทย ได้นะเออเรียกว่าได้อานิสงส์อืม ยายต๋อม ลุงแมนนะน้องแนงอ่าที่ อ่าขอขอบคุณนะที่มอบ ที่นี่นี่นี่อ่าให้ต้นไม้มาปลูกโอ้เอาเลยเอาเลยตาปานเอออยากรีวิวต้นไม้อย่างมารีวิวที่บ้านนี้ก็ได้เพิ่นว่าต้นไหนสวยๆที่จะเอาลง YouTube เพิ่นว่าขอบคุณมากขอบคุณมาก เออมื้อนี้ได้อันนี้แล้วนี่ปาพอใจพอใจขนาดเพราะว่าหนึ่ง เป็นต้นไม้ที่หายากนี่นี่นี่กวักพระพุทธเจ้าหลวงนี่เป็นต้นไม้ที่หายากพอสมควรนะแต่ถ้าหาจริงๆก็ได้อยู่แต่ว่าสิมีราคาแพงมีราคาแพงมากแพงมากนะ ลุงแมนว่าเวลาออกดอกเนี่ยมันสีขาวสีขาวนะ บางคนพอพอไอ พิมพ์ลงไปนี่กวักพระพุทธเจ้าหลวงนี่โอ้อยากได้อยากได้คุณตาวิถีไทยทำอย่างไรถึงจะได้คุณว่าโอ้ปิดตาอีดูบางคนสั่งซื้อที่ไหนคะว่าบางคนอยากได้ครับ บางคนเอามารีวิวแล้วแต่ก็ยังต้องปฏิเสธเพราะว่ากำลังจะแยกกระถางกำลังจะแยกต้นครับยังไม่ขายครับเพราะว่าอ้าวแล้วกันมันมีข้อจำกัดมันมีน้อยนั่นเองเนาะมีน้อย เดี๋ยวถ้าหากว่าวิถีไทยเห็ดเกี่ยวกับการขยายพันธุ์พืชโดย ใช้เนื้อเยื่อเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อได้ประสบผลสำเร็จเนาะเออเดี๋ยวก็สิเอาส่วนใดส่วนหนึ่งที่เป็นต้นอันนี้ไปเฮ็ดขยายพันธุ์เนาะและก็ถ้าได้ออกมาจำนวนมากๆนี่โอ้ยขายบะนี่เออขายบ่ต้องย่านเบิดบะนี่ ท่านผู้ชมที่ติดตามวิถีไทยเออถ้าหากมันได้หลายๆนี่นี่เอามาขายนะเอามาขยายพันธุ์อ่าขยายพันธุ์โดยเพาะเนื้อเยื่อ อ่าอยากให้ประสบผลสำเร็จเด้เนาะคุณตาวิถีไทยแต่ว่าไปเบิ่งแล้วที่เฮ็ดไว้นะมีบางตัวที่ตกหมอกขึ้นลานะ <laughs> บางอันขึ้นลาแล้วก็บ่เป็นหยังแต่มีบางส่วนนะบาง เนื้อเยื่อบางชิ้นส่วนยังคงสดนะยังคงเขียวงามคือเดียวกับเด็ดออกมาใหม่ๆนะผ่านไปอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์แหละสงสัยเขาก็สิกินอาหารอันนั้นแหละที่วิถีไทยเอาไปใส่ในกระปุกนะเขาก็สิกินตัวนั้นนะกินแล้วก็ค่อยอาจจะมีใบให้เฮามีเกิดรอบอาจจะเกิดลูกต้นน้อยๆอ่าขึ้นมาบ่แน่บ่แน่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ถือประสบผลสำเร็จมากนะอืมสามสิบนี่ก็สักประสบผลสำเร็จยี่สิบก็ประสบผลสำเร็จนะตายไปสักเจ็ดสิบ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เกิดเป็นลูกเป็นต้นขึ้นมาอ้าวแล้วกันบ้างประสบผลสำเร็จเนาะท่านผู้ชมเอาละสำหรับมื้อนี้เนาะขอให้ท่านผู้ชมเป็นกำลังใจให้คุณตาวิถีไทยเออเพิ่นเคลื่อนเคลื่อนไหนได้สมาชิกใหม่คือกวักพระพุทธเจ้าหลวงนี่เออหรือว่าคุณตาวิถีไทย มีคนทักเข้ามา อันนี้ไม่ใช่กวักพระพุทธเจ้าหลวงนะดูดีๆบางคนโอ้ทักเข้ามา แต่ถ้าหากว่าโบแม่นกวักพระพุทธเจ้าหลวงก็โบเป็นหยังนะวิธีไทยก็ถือว่าเอาเป็นต้นไม้ที่มีความสวยงามเนาะเออถ้าหากว่าโบแม่นกวักพระพุทธเจ้าหลวงก็ดีนะแต่ถือว่าเป็นต้นไม้ที่มาอยู่ร่วม ชายคานะมาเป็นนี่มาเป็นกับอยู่เพื่อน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 ๆเขานี่เห็นบ่นี่อืมเห็นบ่นี่นี่เห็นบ่ ต้นไม้เพื่อนๆเขาก็อยู่กันเต็มอยู่นะเตรียมที่สิเฮ ตบมือ อะ ตบมือเพื่อที่สิได้อ่าต้อนรับสมาชิกใหม่นะตบตบมือ สามท่านวันนี้เออสามต้นวันนี้กวักพระพุทธเจ้าหลวง เดี๋ยวขออนุญาตเอาออกจากอันนี้เนาะไม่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 เออ ขออนุญาตเอาออกจากอันนี้ นี่ กวักพระพุทธเจ้าหลวงอืม แล้วก็ต้นน่าจะเป็นต้น บต้นเฟิร์นกับ ถ้าเป็นกิ่งแบบนี้เนาะ อ่าต้องเป็น ภูต้นพลูนั่นแหละเออต้นพลูด่างหรือพลูที่เป็นแบบลายๆนี่มีลวดลายอย่าคือก้างป่าอย่าคือโครงกระดูกเนาะท่านผู้ชม หรือว่า อันเป็นตัวที่แพงๆที่เขากำลังไปรีวิวกันอยู่บอกฮะแม่นบอกท่านผู้ชม วิธีไทยตัวนี้แหละที่เขากำลัง เล่นกันอยู่เพิ่นว่าโทษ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 ถ้าได้แพงนี่ต้องขยายพันธุ์เร็วๆเนาะท่านผู้ชมเออเอาไปจำหน่ายในตลาดต้นไม้มงคลไวๆเอาฟื้นตัวไวๆ แล้วก็นี่สับปะรดสี ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบ นิยมอยู่ในตลาดต้นไม้มงคลนะ ต้นไม้เอาไปประดับอยู่ในสวนในหยังผู้จัดการโรงแรมนี่เออที่มีความ คิดที่แบบว่าพัฒนานะในเรื่องของการเอาต้นนั่นต้นนี้มาปลูกอยู่หน้าสำนักงานหน้าบริษัทหน้าโรงแรมนี่ พวกเธอ ไป เอาต้นอะไรที่มันแห้งๆนะออกไปนะพวกกิ่งไม้ที่พวกเธอประดับว่าเป็นศิลป์เป็นอะไรนะเอาออกไปก่อน ขอผู้จัดการเอาต้นไม้นี่นี่นี่ต้นบอนอันนี้มาปลูกเลี้ยงอยู่ตรงปลายบริษัทของเราได้ไหมตรงทางเดินเอานี่นี่นี่อืมสับปะรดสีสวยๆนี่มาปลูกเลี้ยงไปเลยสีนั่นสีนี่สีนี่สีนั่นนะ ได้ไหมโอ้ ได้เห็ดเลยนะเห็ดเลย ลูกน้องนี่พากันเห็ดเลยอ่าจ้างคนสวนที่มีฝีมือระดับพรีเมียมนี่มาดูแลแบบดูแลแบบคักๆนะเออพวกหญ้าวัชพืชนี่บ่ให้ขึ้นเลยเอาแต่ต้นอันนี้อย่างเดียวงาม รดน้ำพรวนดินอืม รวมถึงตัวนี้พร้อม อืมคุณครูยกเข้ามาในห้องเรียน นักเรียน วันนี้คุณครูเอาต้นไม้มงคลมาให้พวกเธอวาด พวกเธอลองวาดดูสิ ว่าจะวาดได้ไหม <coughs> เห็นไหมนี่ เห็นไหมนี่ เขาไม่ได้มีสีสันอะไรที่แบบเป็นลายเป็นสีแบบสีจัดจ้าน สีเหลืองสีเขียว สีแดงสีอะไรที่ผสมสีไม่ไม่ไม่ เออ กวักพระพุทธเจ้าหลวงก็จะมีลักษณะแบบนี้ผมว่าเออสีแหลมๆไปแหลมๆแบบนี้ แล้วก็ตรงใบนี่ จะมีเป็นคล้ายๆกับเป็นเป็นร่องๆเป็นขีดเป็นขีดร่องๆนะขีดร่องๆอืม แล้วก็มีหัว อ่าที่อยู่บนดินเหมือนกับหัวพวกหัวหอมหัวอะไรนะ เวลาที่เขาเจริญเติบโตขึ้นมาเขาก็จะมีหัวเพิ่มขึ้นเป็นหัวเล็กๆแทรกขึ้นมาป้าคุณครูอธิบาย สอนทั้งภาษาอ่าสอนทั้งศิลปะ สอนทั้งวิทยาศาสตร์ไปในพร้อมเดียวกันเลยนะ นักเรียนยกมือขึ้นปุ๊บ ที่บ้านของผมก็มีครับฮั่น เวลาที่เขาเป็นดอกเนี่ยจะเป็นดอกสีขาวกลมๆดอกสีขาวที่แบบว่ามีเกสรอ่าออกมารอบๆเหมือนปลาดาวครับคุณครูเอ้าเหรอปลาหุ่นจัก หุ่นจักอีกว่าต้นพระพุทธเจ้าหลวงนี่ มีดอกสีขาวนักเรียนอืมผู้ปกครองปลูกเดสปลูก เอาละนักเรียน ถ้าอย่างนั้นพวกเธอนับดูสิ ว่ามีกี่ใบคุณว่าหนึ่งสองสามสี่ใบค่ะคุณครูคุณว่าโอ้โห เป็นคณิตศาสตร์อีกสอนเออเป็นคณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษเขียนว่าอะไรเดี๋ยวคุณครูก็จะเขียนเป็นภาษาอังกฤษและพวกเธอลอกภาษาจีนด้วยนะคุณว่าโหสามภาษานะต้นนี่มีสามภาษาเออคุณครู เอามาเรียนเอามาสอนศิลปะ สอนวิทยาศาสตร์สอนคณิตศาสตร์อืม บาดนี้ อาจารย์เกจิอาจารย์ดังๆนะเกจิอาจารย์ดังๆพวกเธอ ไปหาว่านที่เป็นชื่อมงคลมาสิ อ่าว่านอะไรก็ได้ อ่า แล้วก็อาจารย์เจาะจง เป็นว่านกวักพระพุทธเจ้าหลวงนะ ไปหามาให้ได้แล้วก็มีกวักอื่นๆเอามานี่นี่ผสมกันมาไม่ว่าจะเป็น พญานาคราชอ่า หรือว่าเป็นว่าน นี่ มหาบัวนะว่านแสงอาทิตย์ ถุงเงินถุงทองเออเอามาเสน่ห์จันขาวเสน่ห์จันเขียวเสน่ห์จันแดงจันดำ แต่พวกเธอต้องไม่ลืม ว่านกวักพระพุทธเจ้าหลวงอันนี้เป็น เป็นเอกอ่าเป็นลำดับที่หนึ่งเป็นว่าน เป็นวัตถุเมอ่าเป็นมวลสารลำดับต้นๆมา เน้นเลยเน้นเลยนะให้ลูกศิษย์ไปหามาให้ได้ต้นเท่าใดก็เอาต้นเท่าใดก็เอานะ เพื่อจะได้มาทำเป็นวัตถุมงคลเข้าพิธีปลุกเสกแล้วพวกเธอก็จะเป็นคนที่มีเมตตามหานิยมใครเห็นใครรักใครเห็นใครชอบใครเห็นใครหลงอ่าใครเห็นใครก็อยากอุปถัมภ์ค้ำชู แล้วอาจารย์ยังอ่ายังอธิบายให้ลูกศิษย์ฟังว่าต้นอันนี้นะ อืมยังมีในเรื่องของการคุ้มครองป้องกัน พวกทูตผีวิญญาณสัมภเวสีผีวิญญาณเร่ร่อนต่างๆที่สิเข้ามาหรือว่าพวกสิ่งที่บ่ดีนะให้ออกไปไกลๆออกไปไกลๆนะนี่ต้นกวักพระพุทธเจ้าหลวงนี่คอยปกป้องคุ้มครองป้าเว้าแล้วขนลุกนะขนลุกแม่นอีหลีบอกคุณตาวิธีไทยเอ้า ฟังแต่ชื่อเห็นไหมเออ กวักพระพุทธเจ้าหลวงเพิ่นอยู่ใสรักษาปกป้องคุ้มครองคนอยู่หันโอ้ยหุ่นจักแบบนี้แหละสิไปหามาปลูกแล้วคุณตาวิธีไทยเอาเลยเอาเลยนะไปหามาด้วยวิธีการใดก็ดี <laughs> บางคนสั่งทางอินเทอร์เน็ต ผมพิมพ์เข้าไปในอินเทอร์เน็ตแล้วคุณตาวิธีไทย เขาลงข้อมูลไว้ตั้งแต่ห้าหกปีที่แล้วว่าสั้นพอโทรไปตามเบอร์โทร ไม่ได้รับสายปาทิโทบัดนี้เศร้า <laughs> บางอันโทรไปแล้วก็บอกว่าหมดว่าสั้น <laughs> โอ้ยตายตายตายท่านผู้ชมเอาพยายามเข้าไปนะพยายามเข้าไป ถ้าไม่ได้จริงๆเดี๋ยวคุณตาวิธีไทยสิพยายามที่ว่านี่แหละเนาะ เพาะ เลี้ยงเนื้อเยื่อ อืมโดยใช้กระบวนการวิทยาศาสตร์นะเอาไปฟอกเอาไปฟอกเอาใบเอาก้านเอาอย่างนี่นี่ใบอ่อนๆนี่ไปเข้ากระบวนการฟอกเอออย่างที่อาจารย์ท่านหนึ่งที่ทำไว้ลงใน YouTube สุดยอดมากขอบคุณอาจารย์ที่ให้ข้อมูลลงใน YouTube แบบละเอียดบบไดมีคิตี้อ่ะบ่ได้มีปิดบังนะขั้นตอนและก็อุปกรณ์ต่างๆนี่ก็ไม่ได้สลับซับซ้อน ทำก็ได้ใครทำก็ได้นะนักเรียนนักเรียนเบิ่งในคลิปวิดีโอของอาจารย์นักเรียนเข้าไปฝึกอบรมนะ ชุดนั้นชุดนี้ชุดนี้ชุดนั้นนะแล้วก็ยังเปิด เบิ่งใน YouTube ของเพื่อนนี่ยังเปิดอบรมนะโดยเอาเงินเนี่ยไปซื้ออุปกรณ์ต่างๆเพื่อให้ผู้ที่สนใจเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชนี่โดยการขยายพันธุ์นี่เออสุดยอดมากสุดยอดมากเออบ่แน่บ่แน่ถ้าอยู่ใกล้ๆนี่วิธีไทยอาจสินะเข้าคอร์สอบรมกับอาจารย์ก็ได้นะ <laughs> เอามาขยายพันธุ์ต้นว่านเฮานี่เนาะท่านผู้ชมเนาะเออเพื่อที่สิได้ แบ่งปันให้เพื่อนๆได้ไปปลูกนะคุณตาวิถีไทย อยากได้เอาไปปลูกแต่ว่าโทรไปตรงนั้นโทรไปตรงนี้ก็หมดโทรไปตรงนี้แล้วก็ไม่เจอไม่พบอืมหมดแล้วก็มีเออเดี๋ยววิถีไทยสิเอามาเห็ดเนาะท่านผู้ชมเนาะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน <laughs> เออเอาละสำหรับมื้อนี้เนาะ ขอให้ท่านผู้ชมพอลืมตัวนี้เลยเอาขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามวิถีไทยนะ ให้อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมหุ่งมนานอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติ เห็นต้นกวักพระพุทธเจ้าหลวงนี้แล้วค่ะให้โชคดีสุผู้สุคน สิ่งที่ท่านเคารพนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกปกป้องคุ้มครองท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากสัมภเวสีผีวิญญาณเร่ร่อน ผีแห่งความชั่วร้ายต่างๆผีบดีนะเออบ่ต้อนรับ กวักพระพุทธเจ้าหลวงอันนี้สิปกป้องคุ้มครองท่านผ่านหน้าจอออกไปนะ <laughs> โอ้โชคดีโชคดีหนูโชคดีที่ได้เห็น ขอจะให้สัมผัสด้วยดวงตาผ่านหน้าจอนะให้โชคดีคือกันเบิดสุผู้สุคนอืมเอาละสำหรับมื้อนี้แรงนี้กินข้าวแซบนอนหลับสุผู้สุคนนอนหลับฝันดีเด้อท่านผู้ชมเด้อขอบคุณมากสวัสดีครับท่านผู้ชม